สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันที่เท่าไหร่นะสิบ สิบแปด สิบแปดกุมภานะคะ พี่อ้อยจะพาไปรีวิวการทำการเติมไขมันหน้าเด็ก Baby Face นะคะ Fat Transfer นี่ อันนี้หน้าสด ก่อนเมคอัพนะคะ แต่ว่ามีทามีทาลิปสติกนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวให้ดูหน้าค่ะ จะเป็นคนที่มีแบบ หลุมหลุมสิวค่อนข้างเยอะนะคะ หลุมสิวตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีร่อง ร่องตรง ลงแก้มตรงไอ้ตรงมุมปากตรงตรงจมูก แล้วก็จะมีริ้วรอยบนหน้าผากค่อนข้างเยอะ ใช่ เดี๋ยวมาดูว่าหลังจากที่เราทำอ่ะ แล้วน่าจะออกมาเป็นยังไง เราเลือกเป็นอ่าเราไม่ได้ฉีดยาชา แต่ว่าใช้ใช้วางยาค่ะ ใช้วิธีการวางยา คือเราจะดูดไขมันจากตัวเราแล้วที่ใบหน้านะคะ แล้วก็มาดูว่า มันจะติดนานไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่เท่าที่ศึกษาดูอาจจะต้องมีเติมอีกครั้งหนึ่ง เต็มที่ประมาณสองปีนะคะ บางคนก็หลุดเร็ว ทีนี้ก็ต้องมาดูว่าแบบอ่าร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ ดูว่าเราของเราจะจะเก็บ ตัวไขมันได้ไว้ได้มากมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอทำเสร็จเดี๋ยวพี่อ้อยจะมาทำ รีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้ก็จะถ่ายหน้าสดเก็บไว้ ก่อนทำ ก่อนทำอ่า เติมไขมันหน้าเด็ก แล้วก็หลังทำน่าน่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็นี่คือหน้าหน้าแบบหน้าก่อน ก่อนทาอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเลย ให้ดูใกล้ๆ คือกล้องมันก็จะแบบไม่เห็นรอยชัดเนาะ เพราะแสง แต่จริงๆจะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าค่อนข้างเยอะค่ะ ใช่ เดี๋ยวมารอดู ดูดูรายการต่อไปช่วงจะไปทำตอนสิบ เอ่อเที่ยงนัดนัดหมอไว้เที่ยงวันนี้ค่ะ ก็น่าจะออกจากบ้านประมาณสิบเอ็ดโมง ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปพาไปดูที่คลินิกนิดนึง แล้วก็ดูกระบวนการของคุณหมอนิดหน่อย เก็บภาพมาฝากนะคะ แล้วก็มาดูอีกทีคือหลังจากที่เราออกจากห้องผ่าตัดแล้ว จะเป็นยังไงเนาะเจอกันค่ะ ตอนนี้มารออยู่ที่คลินิกเอ่อสองชั่วโมงแล้วค่ะ ที่ที่คลินิกของแอลิสเนาะแอลิสคลินิกใช่แล้วก็เป็นเจ้าของคลินิกเองก็จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับสภาพหน้าของพี่อ้อยเองเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณหมอท่านไม่สะดวก
ค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้คือหลังเติมทันทีนะคะ
ก็ใช่
ก็เติมหน้าผากนะคะ ขมับนะคะ
ค่ะ
แก้มร่องแก้มนะคะ แล้วก็ปากค้างนะคะ ตอนทำพี่อ้อยเจ็บไหมคะ เป็นไงบ้าง
ก็ตอนตอนดูดจากขาไม่ค่อยเจ็บจะมีเจ็บตอนหน้านิดนึงเออใช่ค่ะแต่พอแต่แต่ไม่เจ็บมากนะคะพอทนได้ไม่ได้แบบทรมานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เติมหน้านะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วตอนที่คุณหมออธิบายเป็นไงบ้างคะ เข้าใจ
เข้าใจค่ะคุณหมอค่อนข้างใจดีแล้วก็เอ่อเหมือน friendly แล้วก็อธิบายได้ได้เข้าใจดีค่ะว่าเราจะต้องดูแลยังไง
ค่ะ
ก่อนทำเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากทำเป็นยังไงแล้วก็อ่าขั้นตอนต่อๆไปจะเป็นยังไงค่ะแล้วก็ถ้ามีปัญหาก็ เนาะเหมือนติดเหมือนอ่าอะไรอะสอบถามได้ตลอดบริการหลังการขาย
ใช่ค่ะเราจะมีใช่เราจะมีช่องทางพิเศษนะคะ
เออ
ก็คือจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยติดตามอาการพี่อ้อยตลอดอยู่แล้วนะคะ บรรยากาศร้านเป็นไงบ้างคะพี่
น่ารักค่ะเหมือนคาเฟ่เลยเข้ามา <laughs> นึกว่านั่งอยู่ในคาเฟ่
ค่ะ ให้สบายเหมือนแบบเราอยู่ในบรรยากาศคาเฟ่อยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<laughs> ใช
ค่ะ
่
แล้วก็บริการเป็นไงบ้างคะพี่ติดใจตรงไหนไหม
น่ารักค่ะน่ารักเจ้าหน้าที่ก็น่ารักทุกคนตั้งแต่เดินเข้ามาเลยไม่ได้ไม่ได้อวยนะคะแต่คือความจริงอยากให้
ค่ะ อยากให้อ่าค่ะ
ก็ก็ลองดูใช่เพราะพี่ไอ้ก็ไปทำมาเอ่อหลายที่คลินิกก็ไปมาหลายๆที่ที่นี่ก็น่ารักดีแล้วก็แต่คนก็น่ารัก
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เรามาตัดใหม่เนาะรอบหนึ่งแล้วก็
ค่ะ อีกเจ็ดวันแล้วก็สิบสี่วันก็คือเราที่นี่จะมีแถมโบท็อกให้ลูกค้าฟรีนะคะ
ใช่ อืม
แล้วก็ครบหนึ่งเดือนก็คือติดตามอาการอีกรอบหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ที่นี่จะมีการันตีให้ด้วยค่ะ
เข้าไปดูรีวิวได้นะคะที่ Facebook ของคลินิกที่นี่ Alice คือก่อนที่พี่อ้อยจะมาพี่อ้อยก็ค่อนข้างดูรีวิวเยอะแล้วก็ศึกษามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็ตัดสินใจเลือกที่นี่ คือแต่เรามาดูกันว่า ท้ายๆจะเป็นยังไงเนาะ <laughs> คอยดูตามพี่อ้อยก็ได้ถ้าเกิดว่าเอ่อถ้าเกิดว่าสวยก็อยากให้มานะ <laughs> ไม่สวยแต่คิดว่าน่าจะสวยนะหลายๆคนอย่างน้องที่เข้ามาที่นี่ตอนที่เราเข้ามาอุ้ยน้องเขาสวยจังเลยเขายังมาทำอะไรเงี้ยเราก็ประทับใจอะค่ะ
สวยค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็จะมีลูกค้าเข้ามาแบบเรื่อยๆเลยค่ะ เข้ามาติดตามอาการ เข้ามาหาคุณหมอเรื่อยๆอะค่ะ คุณหมอท่านก็เก่งแล้วก็มีความเชี่ยวชาญชำนาญมากค่ะ
ใช่หลายคลินิกเลยค่ะ แซวเอ้ย
บอกบอกเลย เยอะค่ะ <laughs> เชี่ยวชาญ
เอาเจ้าเอาเจ้าโอเคได้ขอบคุณมากนะคะวันนี้ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ไปเจอกัน
ที่ให้โอกาสคลิกได้ดูแลนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ค่ะทุกคนเอ่อวันนี้เป็นวันที่สอง ของการไปเติมไขมันหน้าเด็กมานะคะ ความบวมเริ่มลดลงจากคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วยังติดแล้วก็เหมือนปากยังเบี้ยวอยู่ใช่ไหมคะ อันนี้เหมือนจะเริ่มปากจะเริ่มกลับมาแล้ว เราเห็นคลิปแรกของเราเราก็กลัวนะตอนออกจากห้องผ่าตัดอะ บวม มันก็เบี้ยวหัวแบบ แบบเปลี่ยนไปเยอะอะไรเงี้ยค่ะ นี่วันที่สองค่ะ ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว ใช่แล้ว แบบว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะแบบลงกันแดดได้ ตอนนี้กำลังเช็ด เช็ดน้ำเกลือไปด้วยค่ะ คือแบบ น่าจะโดนน้ำไม่ได้ ก็อาทิตย์หนึ่งอะค่ะ ก็ ก็ไม่เมคอัพเนาะ แล้วก็ ไม่เมคอัพ แล้วก็เช็ดน้ำเกลือ เช็ดกลางวันเย็นเลยค่ะ ตรงหน้าผากก็จะเยอะหน่อย คือพี่อ้อยดูแลตัวเองไม่ค่อยดีเลยแบบ หลังจากที่ออกมา คือแบบมันมีภารกิจให้เราทำเยอะแยะเลยอะไม่รู้จะเป็นยังไงมั่งก็ไม่รู้นะเนี่ย กลัวเหมือนกันนะ คือไปไปธุระข้างนอก ออกแดดอะไรเงี้ยค่ะ ออกแดดทำกับข้าวอยู่หน้าเตา ไม่มีคนทำกับข้าวให้เด็กๆ อืม ก็เสียวเหมือนกัน แต่ว่า ก็ภาวนาว่าอย่าอย่าอย่าหลุดเยอะนะ แล้วก็ที่คลินิกก็โทรมาบอกว่าพี่พักผ่อนเยอะๆนะ กลัวเขาก็กลัวมีปัญหาเนาะ ดื่มน้ำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย กินโปรตีนเยอะๆ เพื่อจะให้ไขมันติด เขาแนะนำให้กินโปรตีนค่ะ ค่ะ แล้วเพื่อนๆคิดยังไง เอ่อ แตกต่าง แตกต่างขึ้นไปในทางที่ดีหรือว่าไม่ดี แต่จริงๆอยากให้รอดู อี พี ต่อไป อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ อี พี ห้า จนครบหนึ่งเดือน มาดูว่าความแตกต่างของใบหน้าเราจะเป็นยังไงเนาะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว หรือใครมีแบบว่ามีความคิดที่แบบอยากจะทำหรือจะอะไรอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวมาแชร์กัน มาแชร์กัน หรือมีมาถามอะไรก็ ก็ ก็แชร์กันดีกว่านะคะ จะได้แบบว่า เป็นเรื่องราว เอ่อ เป็นข้อมูลเดี๋ยวในการที่จะแบบ เออ ตัดสินใจว่าการทำ Fat Transfer สมควรทำไหม หรือใครมีปัญหาตรงไหนที่ควรระวัง อะไรอย่างเงี้ยเนาะ น่าจะดีกว่านะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกัน อี พี หน้า เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่อ้อยมาลงวันที่สองให้ดู ว่าน่าจะเป็น